ไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ย น้ำมัน โอ้ อยากเปิดนะ โอเค กำลังขับรถอยู่ อุ้ย ล็อกประตูได้ไหม อุ้ย ไม่ได้อีก ขยะ ดูเหมือนไม่สนใจนะ ไม่บอก ไม่บอกด้วย ทำไม ไป จะเล่นอะไรนี่ อุ้ย ว้าว ติ๊กต๊อก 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 เฮ้ย น้ำมัน ซีเจ ขับรถไปไหน จอดเฉยๆ นี่นะ